ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้นต้องสู้
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรง กับการก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของ แปด คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด พรุ่งนี้แล้วครับก็จะถึงการแข่งขันครั้งที่ สอง ในโจทย์เพลงดังย้อนยุค ซึ่งคนไทยทั้งประเทศก็จะได้เห็นผลงานของพวกเขาทั้ง เจ็ด คนกันอีกครั้ง แต่ใครจะได้ไปต่อนั้นขึ้นอยู่กับคุณคนไทยทั้งประเทศ ผ่านทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อ และสุดท้ายใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน และต่อไปนี้คือภาพการซ้อมกับวงดนตรีเพื่อความสมบูรณ์แบบของการแข่งขันในวันพรุ่งนี้
รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่าไม่สายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะเลือน เพราะฉันมักจะเผลอใจ และคิดไปจนเกินเพื่อน คล้ายๆว่ายังเลอะเลือนอยู่ในฝัน ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ก็ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
คำมันยังใหญ่อยู่อะลืมไปว่าไม่รักว่าไม่รักกัน เยอะๆส่ง
รักกันไม่มือ
อย่าเอื้อนเยอะนะไงหนูจะเอื้อนเยอะเนี่ย ยังใจไม่ไม่ทันมันก็จะช้ายังใจไม่ทันครูบอกว่าอย่าอย่าเอื้อนเยอะนะคะ
ลืม ลังยังใจไม่ทัน ก็ แต่มันลืมไป
แต่มันลืมไปหนักๆดิบๆลืมไม่เอาหรอไม่เอาหรอเลยไม่เอาหรอรู้แล้วว่าเราเลิกกันอ่าปล่อยพลังออกมาปล่อย
แต่มันลืมไป แต่มันลืมไป แต่มันช้าไป
ปล่อยวิญญาณออกมาเลยยังใจไม่ทันไม่ต้องเอาหรอ
ยังใจไม่ทัน ลืมไป
ใช่ใช่
ว่าไม่รักกัน ลืมไป
ที่พี่แหม่มพูดถูกเลยอย่าห่วงหล่อมากตอนเนี้ยมันต้องมีความ
ว่าไม่รักกัน
ดุเดือดความล็อกความอะไรบ้างช่วงหลังไม่งั้นตอนเนี้ยมันเท่าเท่ากันลืมไปไม่รักกันตอนนี้มัน ทุกทุกฮุกมันเท่ากันหมดเลยไม่ได้ตอนหลังๆมันต้องเฮี้ยวแล้วอะนะครับ
แต่พอใหญ่แล้วแผ่วได้ในช่วง ฉันรู้ในคำสั้นที่บอกว่าแผ่วได้แต่ต้องใส่อัดอีกตอนหลังต้องอัดอัดอีก มันเยอะๆอะเยอะที่สุด ไม่เอาหล่อไม่เอาเพราะเลยไม่ต้อง
ใช่ใช่
เอาพลังพลังต้องจับหนึ่งดีๆลูก ไปถึงจะดื้อดื้อตะตาดาตาตาต้องฟังเดี๋ยวลองดูนะลองซ้อมอีกที เร็วเสมอระวังจะหลุดอืมขออีกทีได้ไหมครับ
ครับ
ที่เดิมนะ one two three แต่มันลืม
ไปแต่มันพลาไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันลืมไป แต่มันพลาไป ยังใจไม่ทัน ก็มันลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ไม่เอานะอย่าคิดมาก ไม่เอานะอย่าคิดไปกันใหญ่ อยู่ดีๆก็น้อยใจ โกรธกับใครที่ไหนมาหรือเปล่า ไม่เห็นจะมีอะไรสักหน่อย ที่หายไปนานทำแต่งานตลอดไม่ได้คิดมีใจกับใครเขา ไม่เอาหน้าอย่าคิดเลย ไม่เคยเลยจะคิดมีคนใหม่ ไม่เคยมองด้วยซ้ำไป ก็ทำไมไม่เชื่อใจกันมั่ง สาบานจริงๆให้ตายเหอะเรื่องจะคิดลืมเธอมันทำไม่ได้ยิ่งเรื่องจะทิ้งเธอไปไม่มีทาง เราเองก็คบกันมานาน มันก็นานนานพอจะรู้ดี ไม่เคยจะคิดอะไรกับใครเลยสักที กับเธอน่ะเดียดอย่างนี้ยังไปรักใคร หากไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักแมวที่ไหน บอกอีกทีว่ารักเธอ อีกสิบทีอีกร้อยทีก็ได้ หากว่าทำให้เชื่อใจ จะยังไงก็ได้ยอมทุกอย่าง สาบานจริงๆให้ตายเหอะเรื่องจะคิดลืมเธอมันทำไม่ได้ยิ่งเรื่องจะทิ้งเธอไปไม่มีทา ง
ดี <laughs> ว่ามัน work มากเลยแหละใช่ไหม เออพัฒนาขึ้นทุกๆอาทิตย์เลยนะถ้าถามพี่นะเออคือแบบใช้ได้เลยอ่ะ แล้วว่าเนสก็น่าจะเริ่มหาตัวเองเจอละ เพลงประมาณอย่างเงี้ยจังหวะกลางๆจังหวะอะไรแบบว่าคือไม่ต้องเร็วมากสนุกกำลังดีอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ร้องแบบเต็มเสียงดีผมชอบนะคือจากแต่ก่อนเขาจะร้องเบาๆมีแต่ตอนนี้มาแบบเต็มๆเนี่ยดีมากเลยมันทำให้แบบเออเราใช่ใช่ใช่ แล้วแบบ เออกำลังคิดว่าเหมาะกับทางทางทางนี้อยู่นะครับยังไงเดี๋ยวเพิ่มความลุกเล่นความแบบหยัด
ท่าเต้น
ท่าเต้นแล้วก็รวมทั้งการร้องเนี่ยมันต้องมีความแบบ หยอดหยอดเล่นเล่นมากขึ้นกว่ากวนๆกว่านี้อีกนิดหนึ่งอีกนิดเดียวแหละอีกนิดเดียวก็จะดีแล้วล่ะเพลงมันสื่อมันเอื้อให้ให้กวนอยู่แล้วด้วยเนื้อหาด้วยลีลาอะไรของมันเนี่ยแต่
เราเองก็คบกันมานาน มันก็นานนานพอจะรู้ดี ไม่เคยจะคิดอะไรกับใครเลยสักที ก็เธอเด็ดเดียวอย่างนี้กันไปรักใคร อาจไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักแมวที่ไหน บอกที่ว่ารักเธอ อีกสิบทีอีกร้อยทีก็ได้ หากว่าทำให้เชื่อใจ จะยังไงก็ได้ยอมทุกอย่าง สาบานจริงๆให้ตายเถอะ จะคิดลืมเธอมันทำไม่ได้ จะทิ้งเธอไปไม่มีทาง
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยกล่อมให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน
ตอนนี้อย่างหนึ่งคือ feel มันเศร้า
ยังไม่มา
อืม มันไปทางเศร้า ซึ่งอยากให้มันสว่างกว่านี้ หนูต้องร้องไปยิ้มไปกว่านี้มีความสุขแต่อย่าลืม feel นะ feel เพลงนี้มัน มีความสุขทุกอย่างมันสวยงามมันไม่ใช่มันไม่เศร้าตอนนี้น็อตร้องไป
มันสดใสค่ะ เศร้าไปหน่อย
เศร้าใช่พี่ดูทำไมเศร้าล่ะคือร้องเพราะนะแต่ว่ามันออกไปทางเศร้าซึ่งพี่ว่ามันมันมัน
มันไม่ใช่
น่าจะตีความไปอีกแบบดีกว่านะครับ ตรงเนี้ยขอโชว์โชว์หน่อยนะ ตอนนี้ก่อนที่มันจะเข้าสู่ช่วงดนตรีเนี่ยเราต้องโชว์ต้องตรงนี้ต้องเอาให้แบบ รวมกันทุกอย่างแบบสวยงามร้องให้ดีที่สุดลากได้ เอื้อนได้ยาวๆได้นิดๆอะไรเงี้ยเพราะคนจะลุ้นจะแบบรอฟังแล้วก็ว่าโอ้ยเพราะจังเลยอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีจังหวะให้คนแบบ ชื่นชมเราอะนะครับแถวแถวตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกลยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบ อยู่ใน วิ มาน
ดีขึ้นอืม เนี่ยไอ้ตรงท่อนเนี่ย ที่ก่อนที่ดนตรีจะเข้ามาใหญ่เนี่ยพี่มั่นใจว่าท่านลองดีคนดูก็จะตบมือจะมีแบบปลาบปลื้มหนูมากนะครับดังนั้นตรงเนี้ยเอาเมื่อกี้ก็ดีแล้วล่ะนะแต่แต่ทำ
ให้มันดีกว่านี้
นะเออใช่ให้มันแบบขนลุกกันไปทั้งหมดเลยอ่ะแต่มันไม่ใช่เป็น power นะแต่มันคืออารมณ์
อารมณ์ที่เรา
อารมณ์ไปให้ไปให้สุดนะครับ โดยรวมๆดีขึ้นแล้วแหละนะประโยคแรกสุดเนี่ย
ใช่ยังยังไม่ดีเท่าไหร่
แล้วต้องยิ้ม
มีแฟลตแฟลตด้วยแถวนี้
นดมาขอขอยิ้มเลยเพราะมันจะได้ความรู้สึกฝากรักเอาไว้แล้วแบบถ้ายิ้มด้วยถ้าอารมณ์ข้างในมัน
ค่ะ มันมาแล้วมันต้องมา
มีความสุขมากๆมันจะแบบฟังแล้วขนลุกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับประโยคแรกเนี่ยสำคัญมากๆโอเคนะได้แล้วล่ะจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้น